ส่วนกรณีที่มีการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่พบในประเทศอังกฤษบราซิลและแอฟริกา
การอนามัยโลกก็ประกาศให้เชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ที่พบในอินเดียนั้นเป็นสายพันธุ์
โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอมิครอน
นี้หลายๆประเทศพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นก็คือการพบการกระจายของเชื้อที่กลายพันธุ์นะคะ
พบครั้งแรก
วัคซีนยังเป็นอาวุธสำคัญในการรับมือกับการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า รัฐบาลไทยได้เร่งจัดหาวัคซีนให้เพียงพอและเดินหน้าในการระดมฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามให้ครอบคลุมมากที่สุดเพื่อลดอาการป่วยหนักและเสียชีวิตของประชาชน
ประเทศไทยเราก็ได้ฉีดวัคซีนนะครับให้กับประชาชนนะครับ ตั้งเข็มหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเข็มสองก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมีการกลายพันธุ์ของ เชื้อโรคนะครับไวรัสโคโรนานะครับมีกลายพันธุ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันก็ตกตามเวลานะฮะเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญของเราครับคือกลุ่ม หกศูนย์เจ็ด คือคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปและก็มีโรคเรื้อรัง เจ็ด โรคด้วยกันครับ
การฉีดวัคซีนเข็มที่สามถือเป็นการเพิ่มประสิทธิผลการป้องกันการติดเชื้อให้สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัคซีนสูตรใดที่กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการล้วนป้องกันโควิดโดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนได้ถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ป้องกันการเสียชีวิตและป่วยรุนแรงร้อยละ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด
วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีใช้ในประเทศไทยมีประสิทธิภาพและความปลอดภัย สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านการติดเชื้อ ลดอาการป่วยหนักและเสียชีวิต ยังไงก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปภูมิคุ้มกันที่ฉีดไปลดลง เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้มากขึ้น สามารถรองรับ การกลายพันธุ์ของเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆ ลดอัตราการติดเชื้อ การเสียชีวิต และการป่วยหนักได้ การฉีดวัคซีนขอให้เป็นไปตามนโยบายที่สบคและกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ซึ่งขณะนี้วัคซีนมีเพียงพอสำหรับทุกคนทุกพื้นที่ในประเทศไทยครับ
ขณะที่การป้องกันที่ดีที่สุดนอกจากประสิทธิภาพของวัคซีนและการฉีดเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนแล้วสิ่งสำคัญคือการกระจายวัคซีนให้ประชาชนครอบคลุมที่สุดและเข้าถึงง่ายที่สุด
การที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนมาฉีดก็คือ เรื่องของการทำให้ประชาชนเข้าถึงการฉีดได้ง่าย นอกจากที่เรา จัดฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลปกติแล้ว เรายังได้มีการทำให้ รพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรืออนามัยเดิมเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ชิดประชาชนฉีดได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มรพสตเนี่ยสามารถที่จะฉีดเข้าถึงบ้านประชาชน เข้าถึงประชาชนที่มารับบริการในรพสตแล้วก็ฉีดในชุมชนใกล้ๆบ้านรวมถึง ไปฉีดในสถานประกอบการ
อยากฉีดค่ะเพราะมีโรคความดันเบาหวานและและอยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะไม่มีความลังเลค่ะ อยากมาฉีด
โอ้ยยายอยากฉีดทุกเข็มโอ้ยอยากมามากเลยพอก็บอกเนี่ยก็รีบบอกกับลูกเลย
ก็อยากฉีดป้องกันไว้หน่อยเพราะเราอายุเยอะแล้ว
เมื่อก่อนก็เคยคิดกลัวแต่ทุกวันนี้คือ มีทางเดียวที่เราจะสู้กับโรคนี้ได้ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะไม่กลัวค่ะไม่ไม่ลังเลเลยค่ะ
ตอนนี้โรคมันค่อนข้างรุนแรงครับเพราะตอนนี้ก็ดูจากสถิติแล้วเข็มสามก็ยังปลอดภัยกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองครับเพราะอัตราเสี่ยงหนึ่งสองมันมันเยอะกว่าก็เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
คิดว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดเยอะมากครับเราก็ควรที่จะฉีดบูสต์ไว้ครับแล้วก็พออ่านข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับคิดว่าการฉีด booster น่าจะดีกว่าครับ
การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นถือเป็นย่างก้าวสำคัญของประเทศไทยที่มีประชาชนชาวไทยเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เป็นผลสำเร็จ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการดูแลประชาชนและกระจายวัคซีนเข็มกระตุ้นให้คนไทยทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม